ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Baldur's Gate สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อเกมนี้เพราะไม่รู้เนื้อเรื่องภาคก่อนๆเลยกลัวว่าจะไม่สนุกก็ขอให้สบายใจได้เพราะเนื้อเรื่องของ Baldur's Gate ภาคที่ 3 ไม่จำเป็นต้องรู้เนื้อเรื่องภาคก่อนก็สามารถเล่นได้เพราะถึงแม้จะมีบางประโยคที่เราเจอแล้วงงๆเพราะไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเคยทำอะไรหรือเป็นใครมาก่อนแต่เราจะยังเข้าใจได้อย่างครบถ้วนว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นและเราต้องทำอะไรต่อทำให้ผู้เล่นไม่จำเป็นต้องรู้ข้อมูลมาก่อนแต่ถ้ารู้ก็จะไม่งงและสามารถอินกับประวัติศาสตร์ของเกมได้มากกว่าคลิปนี้ผมเลยรวบรวมมาให้2เรื่องหลักๆที่ไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ถ้ารู้ก่อนเล่น Baldur's Gate ภาคที่ 3 ก็จะสนุกกว่าครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของ3นักเดินทางเบน บาว และเมอร์เกิลที่อยากจะได้ครอบครองพลังของเทพเจ้าพวกเขาจึงรวบรวมกองทัพและสามารถสังหารมาแรมหนึ่งใน7เทพผู้สาบสูญได้สำเร็จทำให้ได้พลังมาส่วนหนึ่งก่อนที่จะมุ่งหน้าไปหาเจอเกิลเทพแห่งจุดจบเพื่อชิงพลังของเขาต่อแต่เจอเกิลกลับเบื่อภาระหน้าที่ของตัวเองเขาเลยยินดีจะส่งต่อพลังและหน้าที่ผู้ดูแลโลกใต้พิภพของเขาให้กับผู้สืบทอด นักผจญภัยทั้ง3คนจึงต้องมาคุยกันว่าใครจะรับพลังนี้ไปซึ่งก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้เพราะทุกคนต่างก็อยากจะเป็นผู้สืบทอดของเจอเกิลทั้งนั้นเรื่องนี้จึงจบลงที่เจอเกิลเสนอจะแบ่งพลังให้กับทั้ง3คนแต่ใครจะได้พลังมากน้อยแค่ไหนก็ให้มาตัดสินกันด้วยการแข่ง Knuckle Bone ที่เป็นการนำกระดูกมาทอยแทนลูกเต๋า เบนได้คะแนนสูงสุดเขาจึงแต่งตั้งให้ตัวเองเป็น Lord of Darkness เจ้าแห่งความมืดเพื่อที่เขาจะได้มีพลังเหนือดาวโทริว เมอร์เกิลได้คะแนนเป็นที่2เขาจึงแต่งตั้งตัวเองเป็น Lord of Bones เจ้าแห่งโครงกระดูกที่เป็นผู้กุมชีวิตกองทัพของเบนเอาไว้และเป็นผู้ปกครองโลกใต้พิภพต่อจากเจอเกิล และบาวที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็แต่งตั้งตัวเองเป็น Lord of Murder เทพแห่งการสังหารที่สามารถสังหารทั้งอาณาจักรของเบนและเมอร์เกิลได้ทำให้ทั้ง3คนถูกรู้จักในชื่อ The Dead Three ส่วนเจอเกิลก็กลายเป็นแค่อดีตเทพที่ปัจจุบันแทบไม่มีใครบูชาแล้วแต่พวกเขายังไม่พอใจแค่นั้นเบนกับเมอร์เกิลจึงขโมย Tablet of Fate ที่ทำหน้าที่รักษาสมดุลแห่งกฎและเป็นกำแพงกั้นระหว่างดาวอาเบียและโทริวนอกจากนี้บนแผ่นหินยังมีรายชื่อของเทพทั้งหมดในจักรวาลอีกด้วยเพราะพวกเขาเข้าใจว่ามันคือแหล่งพลังของ AO เทพเจ้าสูงสุดเมื่อ AO ไม่เหลือพลังแล้วทั้งคู่จะได้ขึ้นมาเป็นเทพเจ้าสูงสุดซะเองแต่พวกเขาเข้าใจผิดเพราะข้างใน Tablet of Fate มีพลังเทพอยู่เพียงน้อยนิดเท่านั้น AO จึงลงโทษด้วยการขับไล่เทพทั้งหมดยกเว้นเฮมที่เป็นผู้ดูแลประตูสวรรค์ให้ลงไปยังดาวโทริวพร้อมกับพลังเทพที่เหลือเพียงน้อยนิดโดยหวังว่าเบนกับเมอร์เกิลจะเรียนรู้ที่จะพอใจในพลังที่ตัวเองมีและเทพองค์อื่นๆก็จะได้เรียนรู้ที่จะสนใจเหล่ามนุษย์ที่บูชาพวกเขาบ้างแต่เทพจำนวนมากไม่ได้สนใจจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้และหาทางพยายามคืนพลังให้กับตัวเองให้เร็วที่สุด ซึ่งเบนก็เป็นหนึ่งในนั้น เมอร์เกิลเองก็เช่นกัน เขาตามหา Tablet of Fate อีกชิ้นจนเจอ และกลับไปพบของตัวเองได้สำเร็จ ขณะที่บาวเองก็ถูกขับไล่ลงมาพร้อมกับเทพองค์อื่นๆด้วย และถูกไซลิกเจ้าชายแห่งคำหลวงฆ่าด้วยดาบคอตเบนเพื่อชิงพลังเทพจากบาวเหมือนกับที่พวกเขาเคยทำมาก่อน แต่บาวรู้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นในสักวัน เขาจึงแบ่งพลังวิญญาณของตัวเองโดยการไปมีลูกเอาไว้ทั่วไปหมดกับหลายเผ่าพันธุ์ทำให้เหล่าลูกๆของเขาที่เรียกว่า Bhaalspawn ต่างก็มีพลังเทพอยู่ในตัว แต่ก็มักจะมีนิสัยที่ชั่วร้ายและโหยหาการฆ่าด้วยเช่นกัน แม้จะไม่ใช่ทุกคนก็ตาม โดยบาวก็หวังว่าลูกๆของเขาจะฆ่ากันเองจนตายหมดเหลือแค่คนเดียวทำให้วิญญาณของเขากลับมาเป็นอิสระ และกลับมามีชีวิตอีกครั้งในร่างของ Bhaalspawn คนสุดท้าย ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวในเกม Baldur's Gate ภาคที่ 1 ที่ตัวเอกของเราก็เป็นหนึ่งในเหล่า Bhaalspawn ด้วยเหมือนกัน ทั้งหมดที่เล่ามานี้คือช่วงเวลาที่เรียกว่า Time of Trouble เส้นทางจะพาเรามาเจอกับซาลิวอก Bhaalspawn อีกคนที่รู้ถึงพลังเทพภายในตัว เขาเลยคิดจะก่อสงครามเพื่อสังหารคนหลายพันชีวิต และขึ้นมาเป็น Lord of Murder คนใหม่ แต่ตัวเอกก็กำจัดซาลิวอกและขัดขวางแผนของเขาเอาไว้ได้ ซึ่งในตอนนั้นก็ยังมี Bhaalspawn เหลืออยู่อีกหลายคน หลังจากนั้นไม่นานในเกม Baldur's Gate ภาคที่ 2 ตัวละครหลักคนเดิมจะถูกลักพาตัว และฟื้นขึ้นมาในห้องทดลองเวทมนต์ของจอมเวทชื่อไอเลนิคัส ตัวละครหลักจะถูกทรมานโดยการฆ่าทิ้งและชุบชีวิตขึ้นมาฆ่าซ้ำใหม่ซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งสุดท้ายเรื่องจะเฉลยว่าไอเลนิคัสต้องการจะแย่งพลังเทพของตัวละครหลัก เพื่อที่เขาจะได้เป็นผู้สืบทอดของบาวซะเอง เนื้อเรื่องช่วงนี้และจะวนเวียนอยู่กับเรื่อง Bhaalspawn นี่แหละครับ จนกระทั่งมาจบที่ Baldur's Gate 2 Throne of Bhaal ที่จบแบบป้ายเปิดเอาไว้ ว่าตัวละครหลักได้กลายเป็นผู้ครอบครองบัลลังก์ของบาว ส่วนผลจะออกมาดีหรือเลวก็ขึ้นกับการตัดสินใจของผู้เล่น ส่วนเทพคนอื่นในช่วงเวลาใกล้ๆกันก็ตายกันยับๆเลยเหมือนกัน มีเพราะตายเพราะถูกคนทั่วไปฆ่า ตายเพราะถูกครึ่งเทพฆ่า และตายเพราะเทพด้วยกันเอง แต่ทุกคนก็คงได้เห็นในกรณีของบาวกันแล้วว่าจักรวาลนี้เทพเขาไม่ตายถาวรกันหรอกครับ สำหรับเนื้อเรื่องส่วนนี้เรารู้ไว้แค่ให้พอรู้ว่าเดททรีเป็นใครก็พอ เพราะใน Baldur's Gate ภาคที่ 3 เหตุการณ์จะห่างออกมาประมาณ 120 ปี ถึงแม้ด้วยอายุขัยของบางเผ่าพันธุ์จะทำให้เป็นไปได้ที่บนโลกจะยังเหลือ Bhaalspawn อยู่ แต่มันก็จะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้แล้วครับ สำหรับ Baldur's Gate ภาคที่ 3 ตัวเกมจะมาเน้นที่เรื่องของ Illithid หรือ Mind Flayer เผ่าพันธุ์นี้มีอยู่มาตั้งแต่ก่อนจะมีการจดบันทึกตามประวัติศาสตร์ทำให้เราไม่รู้จุดเริ่มต้นของพวกเขาเพราะแม้แต่ตัวพวกเขาเองก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน นักปราชญ์บางคนเลยตั้งทฤษฎีกันว่า Illithid คือเผ่าพันธุ์จากอนาคตที่ย้อนเวลากลับมาเพื่อขัดขวางการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอง ในขณะที่บางคนก็เชื่อว่า Illithid เป็นลูกครึ่งที่เกิดจากมนุษย์และคริสตัล Cluster Space ทำให้พวกเขาถูกขับไล่ให้ไปอาศัยอยู่ใต้ดิน และฝึกฝนวิชาการควบคุมพลังจิต จนเมื่อพวกเขาแข็งแกร่งพอ พวก Illithid เลยกลับขึ้นมาบนพื้นผิวเพื่อแก้แค้นและยึดครองจักรวาลนี้ และก็ยังมีทฤษฎีอื่นๆ ที่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของเผ่านี้อีกมาก แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือ Illithid เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดใน Inner Plane โดยพลังรบของยานนาทีลอยทำให้พวกเขามีอำนาจปกครองเหนือภพ Astral และ Ethereal อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่เราไม่รู้จุดกำเนิดแน่ชัดก็คือเผ่ากิดที่เป็นทาสของอิลิทริดขณะที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเผ่านี้ชื่อว่าอะไรกันแน่เพราะพวกเขาเพิ่งจะมาใช้ชื่อกิดตามชื่อของผู้นำหญิงที่โค่นล้มจักรวรรดิอิลิทริดและมอบอิสระให้กับพวกเขาได้สำเร็จหลังจากนั้นเผ่ากิดก็มีสถานะเป็นเหมือนกลุ่มสลัดอวกาศแต่ด้วยความที่คนเผ่านี้มีนิสัยดุร้ายหยาบคายสนใจแต่ประโยชน์ของตัวเองพวกเขาจึงเริ่มต่อสู้กันเองเพราะผืนฟ้าจะมีผู้ปกครองได้เพียงคนเดียวเท่านั้นเผ่ากิดจึงแตกออกเป็น2กลุ่มคือกิดเซไลที่นำโดยเซอร์ทิมอนและกิดแยงกี้ที่นำโดยกิดผู้นำคนแรกทำให้กิดแยงกี้มีความเป็นทายาทสายตรงของกิดมากกว่าจนสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็จำเป็นต้องล่าถอยทำให้กิดเซไลอาศัยอยู่ในภพลิมโบขณะที่กิดแยนกี้ถอยมาอยู่ที่ภพแอสทรัลและจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังเป็นศัตรูกันอยู่เราจึงพอจะบอกได้ว่ากิดเป็นเผ่าตัวร้ายใหม่ที่เข้ามาแทนที่อิลิทริดแต่ในขณะเดียวกันการมีอยู่ของพวกเขาก็เป็นการปกป้องทั้งสองภพจากการรุกรานของอิลิทริดด้วยทำให้หากจะพูดถึงศัตรูตัวฉกาจของอิลิทริดที่ผู้คนเกลียดชังก็คือเผ่ากิดที่ผู้คนเกลียดชังเหมือนกันนี่แหละครับในเวลาต่อมาหลังจากที่กิดหายสาบสูญไปวลคิดผู้เป็นที่ปรึกษาก็ได้นำเผ่ากิดแยนกี้ลงไปยังนรกทั้งเก้าเพื่อทำสัญญารับใช้เทียแมทราชินีมังกรผู้ชั่วร้ายและกับการที่พวกเขาจะได้เหล่ามังกรแดงมาเป็นพวกซึ่งมอบความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากทำให้ชื่อของวลคิดได้ถูกนำมาใช้เป็นชื่อตำแหน่งราชินีของเผ่ากิดแยนกี้และสืบทอดกันมาเรื่อยๆจนมาถึงวลคิดที่ 157 ที่เราจะได้เจอในเกม Baldur's Gate ภาคที่ 3 เมื่อเธอตายไปแล้วตามปกติก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานเพศหญิงที่จะขึ้นมารับตำแหน่งนี้ต่อแต่วลคิดที่ 157 ไม่มีทายาททำให้เมื่อเธอตายอำนาจของเธอก็ควรจะหมดลงไปด้วยแต่วลคิดกลับมาอีกครั้งในฐานะ undead และด้วยความรู้ที่หลากหลายรวมถึงด้านเวทมนต์ก็ทำให้เธอถูกรู้จักในชื่อ Lich Queen และครองอำนาจผู้นำของกิดแยนกีไปยาวๆอีกเป็นพันปีแต่วลคิดไม่ได้พอใจกับอำนาจแค่นี้เพราะเป้าหมายของเธอคือการได้กลายเป็นเทพและ Lich Queen เป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่งสู่เป้าหมายเท่านั้นซึ่งเธอก็ตั้งใจจะใช้พลังของมงกุฎที่เธอสวมเพื่อดูดกลืนวิญญาณของผู้คนภายในเผ่าและด้วยพลังจากคาถาของเธอก็ทำให้ไม่ว่าจะมีสัญญากับเทียแมทอยู่หรือเปล่าพวกมังกรแดงก็ยังเกรงกลัวและยอมทำตามคำสั่งของเธออยู่ดีเราจึงจะเห็นว่าชาวกิดยันกี้หลายคนต่างก็บูชาเธอไม่ต่างจากเทพเจ้าเพราะเธอวางสถานะตัวเองเอาไว้แบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันการที่เธอครองอำนาจอย่างยาวนานโดยไม่มีทีท่าว่าจะยอมส่งต่อบัลลังก์ตามที่ควรจะเป็นกับการปกครองอย่างเผด็จการและบ้าอำนาจของเธอก็ทำให้มีชาวกิดยันกี้จำนวนหนึ่งที่ไม่พอใจและพยายามล้มอำนาจของวาลคิดที่ 157 นี้ด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับลิงก์ใน description ใต้คลิปแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ